สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยกันแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึง Day 17 นั่นเอง เป็นสัตว์ประหลาดของเทเวอร์เฮเดอร์สัน เป็น entity เลื่อนลอย เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนไททันนะครับสำหรับเจ้า Day 17 เนี่ย ผู้สร้างคือเทเวอร์เฮเดอร์สัน หรือผู้สร้าง Siren Head ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง ผิวหนังของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้แล้วล่ะก็ มันเป็นผิวหนังที่ปกคลุมด้วยหมอกควันสีเทาดำ เป็นแบบเหมือนหมอกเมฆอะเหมือนแบบ เวลาฝนจะตกอะเป็นสีอย่างนั้นเลยนะคะผมสำหรับเจ้าสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวนี้นะคะผม มันมักจะปรากฏตัวในวันที่ฝนฟ้ามืดครึ้ม ไฟดับน้ำท่วม หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะผม ขอให้วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักๆ มันก็จะปรากฏตัว ลักษณะของมันแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนไดโนเสาร์คอยาวขนาดใหญ่ ที่ปกคลุมไปด้วยเมฆดำ และก็มีหนวดงอกออกมาด้วย ซึ่งคาดว่าหนวดนี้นะคะผมเอาไว้ลักพาตัวคน พูดเหมือนนักข่าวช่อง7ยังไงไม่รู้อะแบบคาดกันว่าคนนั้นอาจจะถูกดูดไปพร้อมกับ Day 17ก็เป็นได้ ไม่เหมือนแล้วนะ ไม่เหมือนนักข่าวช่อง7แล้วเหมือนรายการหนึ่งนะ สัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ มีรูปร่างคล้ายกับหนวดของสัตว์ประหลาดที่ถูกกล่าวไว้สำหรับแบบขึ้นสู่สวรรค์อะไรพวกเนี้ย อันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะผม และแบบชื่อเดิมของมันเนี่ย เคยถูกเรียกว่าสัทธาพเนจรมาก่อนด้วย ใครตั้งชื่อให้วะ สัทธาพเนจร <laughs> แล้วก็ถูกเรียกว่าใจแอนนะคะผมในบางครั้ง ไม่ได้โดเรมอนนะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไปแต่เจ้า Day 17เนี่ยแหละครับ มันจะเลือกสะพานหมู่บ้านเก่าๆแห่งหนึ่ง แล้วมันก็จะคลอดลูกไว้ที่นั่น ลูกของมันคืออะไรทายกันดีกว่า มันคือ Brick Worm นั่นเองนะคะผม Brick Worm หนอนสะพาน ไว้วันหลังผมจะมาเล่าประวัติให้ก็แล้วกันนะคะผมสำหรับ Brick Worm ก็มันเป็นแบบสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและก็น่าสนใจของเทเวอร์เฮเดสันอีกตัวหนึ่งนะคะผม และสิ่งมีชีวิตลึกลับเนี่ย ถ้ามันปิดหน้าเนี่ย มันก็จะหน้าตามองแมวมากเลยนะคะผม หน้าตาคล้ายกับเนี่ย เรื่องเนี้ยไม่รู้อะใครรู้ชื่อเรื่องคอมเมนต์เลยนะคะผมก็จบแล้วนะคะผมสำหรับ Day 17 นะคะผม ไว้วันหลังมาคุยกันใหม่นะคะผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะคะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。